สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ เช้าวันพุธที่ 18 ตุลาคม 2566 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูจาก ภาพนี้นะครับจะเห็นว่า ประเทศไทยนะครับตอนนี้ด้านขวามือนะครับแถวทะเลจีนใต้ตอนกลางมีพายุนะครับ ซึ่งเป็นพายุดีเพรสชันนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนนี้ แล้วก็ล่าสุดนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของเรื่องพายุตรงนี้นะครับซึ่งไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยแต่ว่าจะส่งผลกระทบทางอ้อม ส่งผลกระทบทางอ้อมยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ ก็จากการที่ มีพายุอยู่ตรงนี้นะครับส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมในส่วนของ ทะเลอันดามันอ่าวไทยและก็ภาคใต้เนี่ยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่านี่นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเนี่ยมีกำลังแรง ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ในโซนภาคใต้นะครับมีกลุ่มฝนตกหนักมากขึ้นนะครับ แล้วก็จับตาดูทิศทางของพายุลูกนี้นะครับ จับตาดูทิศทางพายุลูกนี้ ก็คือตามการคาดการณ์ของหลายสำนักเนี่ยเขาจะเคลื่อนตัวขึ้นไปด้านบนนะครับเดี๋ยวดูทิศทางพายุนะครับ ดู ของหลายๆสำนักนะครับ นี่นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะวกขึ้นไปข้างบนแต่ว่าอาจจะวกกลับลงมาได้นะครับณเวลานี้ส่งผลทางอ้อมต่อประเทศไทยอยู่นะครับแต่ว่าดูจากตรงนี้ ก็คือถ้าเป็นของ ในส่วนของ หน่วยงานที่ เตือนเรื่องพายุนะครับ ก็นี่ก็คือเขาจะเคลื่อนตัว ขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้น ก็จะวกลงมานะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นตอนที่วกลงมานะครับท่านผู้ชมว่าเขาจะ มาต่อหรือว่าไปด้านไหนนะครับถ้าดูจากทิศทางตรงนี้นะครับ นี่เป็นทิศทางของ พายุตอนนี้ตั้งชื่อได้ชื่อว่า16นะครับ16ของทางด้านสำนัก ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือขึ้นไปด้านบนแล้วก็วกกลับลงมานะครับ ถ้าเป็นของ มาเลเซียนะครับ มาเลเซียนี่วกขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไม่ได้วกนะก็คือเข้าเวียดนามฝั่งเวียดนามด้านบนนู้นเลยนะครับ ในช่วงวันเสาร์นะครับเดี๋ยวต้องจับตาดูถ้าเป็นของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปก็คือขึ้นไปด้านบนเลยไม่ได้วกกลับลงมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมาดูต่อนะครับดูในส่วนของทิศทางต่อถ้าเป็นทางด้านของ ของญี่ปุ่นเนี่ย อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยได้ในระยะต่อไปถ้าเขาวกกลับลงมา แต่ถ้าดังด้านมาเลเซียก็คือ ก็วกลงมาเหมือนกันนะครับแต่ก็อาจจะมีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยในช่วงประมาณเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวต้องมาเกาะติดดูในส่วนของทิศทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าของยุโรปก็คือไม่วกกลับลงมานะครับก็คือขึ้นไปด้านบนเลยตรงนี้จะไม่ส่งผลกระทบ ต่อประเทศไทยนะครับโดยตรงนะครับแต่อาจจะส่งผลกระทบทางอ้อมนะครับ ซึ่งตาม ล่าสุดนะครับเมื่อประมาณ 4 ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับของคืนที่ผ่านมานี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่3นะครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุดีเพรสชันฉบับที่3นะครับ เมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 17 ตุลาคมนะครับ พายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 16.2 องศาเหนือ ลองติจูด 109.9 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นอีกโดยที่ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับณเวลานี้ก็คือตามการคาดการณ์ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงนะครับแต่ว่าอาจจะส่งผลกระทบทางอ้อมนะครับนั่นก็คือมันเหนี่ยวนำทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในส่วนของภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราคงต้องเช็คสถานการณ์กันไปเรื่อยๆนะว่าเขาจะมีทิศทางเป็นยังไงนะครับในส่วนของพายุลูกนี้นะครับ ซึ่งอาจจะ วกกลับลงมานะถ้าวกกลับลงมาก็ อาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับในระยะต่อไปเดี๋ยวมาติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าดูแนวโน้มฝนนะครับถ้าพายุลูกนี้ยังไม่วกกลับลงมาปริมาณฝนก็จะเริ่มลดลงแล้วในโซนของทางด้าน อีสานนะครับทางด้านภาคอีสานแล้วก็ทางด้าน ภาคใต้เนี่ยฝนจะยังเยอะอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับดูลักษณะโมเดลฝนนะครับ ตามการคาดการณ์ก็คือเขาจะขึ้นไปด้านบน เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับแถวขึ้นไปแถวจีนนู่นนะครับ ไม่ได้วกกลับลงมาด้านนี้นะครับนี่คือของข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแต่ก็จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนะครับนี่นะมีกำลังแรงขึ้นโดยเฉพาะในโซนภาคใต้ ก็จะมีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับในช่วงระยะนี้นะครับ ส่วนภาคอื่นก็จะเริ่ม ที่จะมีความแปรปรวนของอากาศนะครับก็เนื่องจากว่าจะเริ่มที่จะมีลมหนาวพัดลงมานะครับ ทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศ ในช่วงนี้นะครับในช่วงก่อนที่จะเปลี่ยน จากฝนเป็นหนาวนี่นะครับในช่วง พรุ่งนี้ก็ภาคใต้กับ ทางด้านภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับรวมทั้งภาคกลางบางส่วนก็จะมีฝนมากขึ้นนะครับในช่วง เย็นของวันพฤหัสในขณะเดียวกันทางด้านภาคเหนือตอนบนก็จะมีฝนนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวในโซนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะครับ อีสานก็ฝนจะเริ่มลดลงแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าพื้นที่ไหนที่ ยังได้รับน้ำไม่พอไหมนะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจว่า จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีไหมนะครับในส่วนของน้ำที่ได้รับไปเพราะว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านก็แจ้งมาในส่วนของโซนอีสานตอนกลางที่เคยแล้งเนี่ย ได้รับฝนไปรอบนึงนะครับก็ได้น้ำพอสมควรแต่หลังจากนั้นฝนก็ไม่มาอีกเลยนะครับเดี๋ยวต้องมาเกาะติดสถานการณ์ในส่วนของตรงนั้นต่อนะครับ ทีนี้เมื่อเช็คในส่วนของ ลักษณะของ แผนที่อากาศนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจัดทำไว้นี่ครับก็จะเห็นนะครับว่า พายุดีเปรสชัน ที่อยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนกลางตอนนี้ก็คือวกขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำ2หย่อมนะครับที่พัดผ่านประเทศไทยอยู่ตอนนี้ทำให้หย่อม2หย่อมนี้พาดเข้าหาพายุด้วย ส่งผลทำให้เกิดเป็นร่องมรสุมพาดผ่านในส่วนของภาคใต้ในช่วงนี้นะครับ ในขณะที่หย่อมความกดอากาศสูงก็เริ่มที่จะล่นลงไปบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันก็จะ แผ่ลงมาอีกนะครับในส่วนของมวลอากาศเย็นซึ่ง ในช่วงนั้นก็จะเกิดความแปรปรวนของอากาศนะครับประมาณวันที่ 20 นะครับวันศุกร์นะครับ20 21 ศุกร์เสาร์นะครับ อากาศเย็นก็จะแผ่ลงมาอีกก็จะทำให้เกิดแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนนะครับส่งผลทำให้ ระยะแรกเกิดความแปรปรวนของอากาศนะครับก็จะมีทั้งฝนแล้วก็ มีทั้งฝนแล้วก็มีทั้งอากาศเย็นนะครับในช่วงนั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับปีนี้ก็ หลายพื้นที่ก็ ปรากฏการณ์เอลนีโญก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องติดตามกันดูในระยะต่อไปนะครับเนื่องจาก ยังคงต้องการฝนตกลงมาอยู่นะครับอาจจะเดือนละครั้ง2ครั้งโดยเฉพาะ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกในส่วนของพืชไร่นะครับที่อาจจะ ยังต้องการในส่วนของปริมาณน้ำฝนเข้ามาเติมนะครับ แล้วก็เมื่อเช็คในส่วนของพื้นที่ ลักษณะสภาพอากาศนะครับนี่นะครับดูสภาพอากาศของประเทศไทยใน7วันข้างหน้าก็คือ16ถึง22นะครับวันนี้วันที่18เนี่ย16ถึง19เนี่ยถ้าภาคกลางนะครับ ฝน16ถึง19ตุลาภาคกลางฝน10ถึง 30% แต่พอ20ถึง22เนี่ยจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคเหนือเนี่ย17ถึง19มีฝน10ถึง 30% นะครับถ้า20ถึง22ก็เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ40ถึง 60% นะครับ เช่นเดียวกับภาคเหนือนะครับในช่วงนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ ฝนน้อยนะครับแต่พอ20ถึง21เนี่ยฝนก็จะเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วง20ถึง21ก็อาจจะเป็นฝนช่วงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวต้องมาติดตามนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เช่นเดียวกันนะครับ16ถึง19วันนี้ถึง19เนี่ยฝน20ถึง 40% แต่พอ20ถึง22ฝนจะเพิ่มกลับมาอีกนะครับ40ถึง 60% ของพื้นที่นะครับ โดยมีฝนตกหนักกับ มีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับเกิดแนวปะทะระหว่างอากาศนะครับภาคเหนือก็มีลมกระโชกแรงนะฝนตกหนักเช่นเดียวกับอีสานนะครับ วันที่20 21นะครับเดี๋ยวมาลุ้นฝนกันช่วงนั้นสำหรับท่านผู้ชมที่ยังได้รับน้ำไม่พอนะครับและก็อาจจะเป็นฝนสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 20-40% นะครับวันนี้ถึง 19ครับวันนี้กับพรุ่งนี้ ส่วนวันศุกร์เสาร์ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่นะครับก็ภาพรวมฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงวันศุกร์กับวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ เช่นเดียวกับภาคใต้นะครับภาคใต้ฝนช่วงนี้ฝนเยอะนะครับ 60-80% นะครับแต่กลับกันนะภาคใต้ไม่ได้เหมือนภาคอื่นกลับกันพอ 20-22 ฝนจะลดลงนะครับ 40-60% ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ฝน 60-80% นะครับแต่หลังจากนั้นฝนจะลดลงนะครับ ก็ยังคงใกล้เคียงของเดิมนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในส่วนของสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับ พายุ depression ที่ทะเลจีนใต้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะครับแต่ว่าต้องมาลุ้นว่า ทิศทางจะเป็นยังไงนะครับถ้าเป็นไปตามของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปก็คือ วกขึ้นไปแต่ไม่วกกลับลงมาแต่ดูของทางด้านมาเลเซียกับทางด้านญี่ปุ่นเนี่ย เหมือนจะวกกลับลงมานะครับแต่ต้องมาลุ้นนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ถ้าไม่มีมวลอากาศเย็นมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะครับแต่พอมีมวลอากาศเย็นมาก็เลยทำให้ทิศทางของเขาเนี่ย วกขึ้นกลับไปด้านบนแต่อย่างไรก็ตามก็ส่งผลกระทบทางอ้อมต่อประเทศไทยนะครับทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักนะครับก็เดี๋ยวคงต้อง ติดตามในส่วนของสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางไหมนะครับก็ข้อมูลอัปเดตช่วงเช้าวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ